วันนี้จะพาทุกคนมาทัวร์โรงแรม อินน์ไซด์ บาย มีเลีย กรุงเทพสุขุมวิท โรงแรมน้องใหม่เครือ อินน์ไซด์ กลุ่มโรงแรมเครือสเปน เป็นโรงแรมไลฟ์สไตล์ที่มีคอนเซปต์ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยโรงแรมนี้นะคะ มีไฮไลท์น่าเช็คอินพักผ่อนได้หลายจุด เริ่มจาก The Open Living Lounge Lobby Bar ที่มีดีไซน์การตกแต่งได้แรงบันดาลใจมาจากวัดพระแก้ว โดยผสมผสานกับคาเฟ่และ Co-working Space ได้อย่างลงตัว เรามาดูที่ห้องพักกันค่ะ มีขนาดตั้งแต่ 64 ตารางเมตรนะคะ ถึง 20 ตารางเมตรเลย โดยการออกแบบเนี่ยจะเป็นในสไตล์ที่เรียบหรู บรรยากาศวิวเมือง ซึ่งห้องพักก็จะแบ่งเป็น The Townhouse และ The Connecting Room ที่มีขนาดใหญ่รองรับสำหรับกลุ่มครอบครัว และห้องสตูดิโอที่แสนสะดวกสบายสำหรับการพักเป็นคู่หรือว่าพักเป็นเดี่ยวค่ะ และที่นี่เขายังเชี่ยวชาญในการทำอาหารไทยด้วยนะคะ มาที่ห้อง The Kite Eatery กันค่ะ ห้องอาหารบรรยากาศสุดชิคที่เชี่ยวชาญในการรังสรรค์อาหารไทยหลากหลายอย่าง ประดับประดาด้วยว่าวไทยนะคะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสนามหลวงสมัยก่อน และยังมีความโมเดิร์นด้วยผนังกระจกขั้นสูงให้เห็นวิวเมืองอีกด้วยค่ะ และยังมีในส่วนของ The Giant Swing Pool Bar บาร์ริมสระบรรยากาศดีบนชั้น 34 ที่สูงสุดของโรงแรม ที่ให้บริการอาหารเมดิเตอร์เรเนียน อาหารไทย และอาหารนานาชาติ รวมถึงเครื่องดื่มค็อกเทลต่างๆ ค่ะ และยังมีในส่วนของ The Loose Bangkok Tapas Bar นะคะ บนชั้น 33 ที่ให้บริการอาหารสไตล์ทาปาสจากสเปน บรรยากาศดีเหมาะแก่การปาร์ตี้ หรือว่าพาแฟนมาเดทก็ได้นะคะ โรงแรม อินน์ไซด์ บาย มีเลีย กรุงเทพสุขุมวิทนะคะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่สะดวกสำหรับนักเดินทางที่ต้องการสำรวจเมืองกรุง แต่ก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านในทุกช่วงเวลาที่พักอยู่ในโรงแรมค่ะ